สวัสดีครับวันนี้เรามา test มอเตอร์ปัดน้ำฝนให้กับลูกค้ากันนะครับ ลูกค้าสั่งหนึ่งชุดครับผมลูกค้าสั่งหนึ่งชุดหนึ่งชุดจะมีมอเตอร์ปัดน้ำฝนหนึ่งตัวตัวปรับรอบหนึ่งตัวนะครับตัวปรับรอบจะแถมสายบอกรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยสายแบตบวกแบตลบต่อให้ถูกเด้อแล้วก็สายของมอเตอร์ลูกค้าสลับสายได้ได้สองเส้นนี้ลูกค้าสลับได้เลยเพราะว่าเรามีตัวปรับรอบตัวนี้แล้วนะครับผมชุด number หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งครับผมปลั๊กไม่ถอดนะครับมอเตอร์ปลั๊กไม่ถอดก้านไม่ถอดนะครับสวยมากครับผมเพิ่งถอดออกจากรถเลยประมาณนี้เห็นชัดไหมเอ่ย โอเคผมมาเดี๋ยวเรามา test ให้กับลูกค้ากันเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะต่อไม่เป็นทางเราจะบอกรายละเอียดให้ทั้งหมดเลย ประมาณนี้ครับผมโอเคผมมา เปิดครับผม ซ้ายปกติครับผม ขวาปกติครับเบารอบปกติครับผมเพิ่มรอบปกติครับ เสียงนิ่มมากครับผมเห็นชัดไหมเอ่ย เบารอบปกติครับผมเพิ่มรอบปกติครับ ซ้ายปกติครับผมเบารอบปกติครับผมเพิ่มรอบปกติครับ โอเคครับผมเสียงนิ่มมากครับผม เสียงนิ่มมาก ลูกค้าท่านใดสนใจนำไปประดิษฐ์หรือใส่รถตรงรุ่นนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม เบารอบครับผมเพิ่มรอบครับอ่าซ้ายขวาได้ปกติเลย แรงๆครับผมแรงมากครับผมโอเคครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนำไปประดิษฐ์หรือใส่รถตรงรุ่นนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมชุดนี้เหมาะสำหรับต่อย่างปลาย่างไก่ย่างหมูทำลูกวิ่งไก่ประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ได้ทุกอย่างเลยประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ได้ทุกอย่างเลยลูกค้าท่านใดสนใจนำไปทำถังปุ๋ยถังโรยปุ๋ยก้านฉีดพ่นยาได้หมดเลย หรือน้องๆนักศึกษาท่านไหนนะครับนำไปทำโปรเจกต์โครงงานโครงการต่างๆโปรเจกต์จบนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมโอเคผมชุด number หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งพร้อมจะส่งครับขอบคุณลูกค้ามากครับขอบคุณครับผม